ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິພາມາເຮັດก้อยกุ้ง เมนูนี้หมายความว่ากับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี แซ่บแน่นอน วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆเลยเนาะ ไปเบิ่งเลย นี่แม่นกุ้งที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ล้างใส่ขี้มีหยังเรียบร้อยละ แล้วก็สิเอามาลวก ค้างหม้อฟดๆแบบสิ แล้วก็สิเอามาลวก ก็เอามาลงหม้อลวกเลยเนาะ จักสามสี่นาที ประมาณนี้ก็ได้ละ คันไผมักสุกก็ลวกตื้มเนาะ สำหรับข้อยส่ำนี้ก็โอเคละ แล้วก็มาเตรียมน้ำเย็น ซามน้ำเย็นเพื่อว่าเราสิตักกุ้งเราลงมาใส่นี้ เพราะว่าให้กุ้งเรามันหั่น มันนอกน้ำเย็นไว้ เอาขึ้นจากน้ำเย็น แช่น้ำเย็นประมาณสิบนาทีเนาะ บัดนี้ก็สิมาปรุงเลย ก็สิมาใส่แป้งนัว แป้งนัวประมาณครึ่งบ่วง ปลายบ่วงนี่แหละ น้ำปลา ปลาแดก ใส่แนวละน้อย เพราะว่ากุ้งมันก็มีความเค็มอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นกุ้งทะเลเด้ เราก็ใส่แนวละน้อย หัวสิงไค หัวหอมแดง หมักเผ็ด เผ็ดดิบแล้วก็บักเผ็ดผง หอม นาว ใส่จักสามเปียง ข้าวคั่ว แล้วก็มาคนเลย ซาวเลย หอม หอมข้าวคั่ว หอมปลาแดก น้ำปลา แซ่บ เฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ เมนูนี้เฮ็ดกินตลอด แต่ว่าบ่ได้อัปโหลดขึ้น YouTube จักเทื่อ มื้อนี้คิดอยากเอาขึ้นเนาะ คันไผมักก็เฮ็ดนำ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆเลย เพราะว่ากับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี.